สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอ ด้านการส่งเสริมสุขภาพและสิ่งแวดล้อมในสถานการณ์ปัจจุบันนะครับ การปลูกต้นไม้ช่วยให้สุขภาพดี กิจกรรมยอดฮิตในช่วงนี้หนีไม่พ้นการปลูกต้นไม้ หลายคนสั่งซื้อต้นไม้ผ่านทางโลกออนไลน์มาปลูกกันเต็มบ้าน เดี๋ยวนี้อะไรอะไรก็สะดวกไม่ต้องไปสวนเอง ก็มีต้นไม้มาส่งถึงที่ ทำให้คนรุ่นใหม่หันมาปลูกต้นไม้กันมากยิ่งขึ้น ซึ่งการปลูกต้นไม้ยังทำให้เรามีสุขภาพดีขึ้นอีกด้วย จะดีขึ้นอย่างไรบ้างไปดูกันเลยครับ หนึ่ง ทำให้อากาศดี การปลูกต้นไม้ในบริเวณบ้านจะช่วยให้อากาศดี ต้นไม้จะช่วยเพิ่มออกซิเจนให้อากาศ และยังดูดซึมมลภาวะ รวมทั้งป้องกันฝุ่นละอองได้อีกด้วย ยิ่งปลูกก็จะทำให้เราได้รับอากาศที่บริสุทธิ์ช่วยลดความเสี่ยงต่อการป่วยได้ สอง ทำให้อารมณ์ดี การปลูกต้นไม้เป็นการเยียวยาจิตใจอย่างหนึ่ง ช่วยทำให้อารมณ์ดี ใจเย็น จิตสงบ ผ่อนคลายจากความเครียด ไม่อารมณ์แปรปรวนขึ้นขึ้นลงลงง่าย สาม ช่วยลดโอกาสการเป็นโรคสมองเสื่อม มีงานวิจัยพบว่าผู้ที่ปลูกต้นไม้มีความเสี่ยงที่จะเป็นโรคสมองเสื่อมน้อยลง อาจจะเป็นเพราะการปลูกต้นไม้ทำให้สมองได้ทำงานตลอดเวลา ต้องค่อยคิด และจดจำว่าต้นไหนต้องรดน้ำมากน้อยเพียงใด และต้องการแสงแดดมากหรือไม่ การปลูกต้นไม้จึงเป็นกิจกรรมที่เหมาะสมสำหรับทุกคนภายในบ้าน สี่ ช่วยลดความเสี่ยงโรคซึมเศร้า นอกจากจะช่วยลดความเสี่ยงโรคสมองเสื่อมแล้ว การปลูกต้นไม้ยังช่วยลดความเสี่ยงต่อโรคซึมเศร้าอีกด้วย อย่างที่บอกว่าการปลูกต้นไม้จะช่วยให้อารมณ์ดีขึ้น มองโลกในแง่ดี ช่วยผ่อนคลายความเครียด และความเศร้าได้ เหมือนกับการบำบัดจิตใจให้ผ่องใสขึ้นครับ ห้า ช่วยรักษาสายตา เวลาที่เราต้องการพักผ่อนสายตาก็ต้องมองไปในธรรมชาติที่สีเขียวๆ จะทำให้ดวงตาของเราได้ผ่อนคลาย และกิจกรรมการปลูกต้นไม้ยังช่วยให้เราได้ละสายตาจากจออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ได้อีกด้วย สายตาจึงได้พักผ่อน จะช่วยชะลอความเสื่อมของดวงตาได้ หก ทำให้ใจเย็น การปลูกต้นไม้เหมาะที่จะเป็นกิจกรรมเยียวยาจิตใจของคนเมืองที่ต้องการใช้ชีวิตเร่งรีบอยู่ตลอดเวลา เพราะการปลูกต้นไม้กว่าจะโต จะต้องออกดอกออกผลใช้เวลา ถ้าเป็นผักกว่าจะได้กินก็ต้องรออย่างน้อย สามสิบถึงสี่สิบห้า วัน จะทำให้เรารู้จักการรอคอย ใจเย็นไม่เร่งรีบครับ เจ็ด ทำให้มีสมาธิ การปลูกต้นไม้ช่วยให้มีสมาธิจดจ่ออยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่งได้นาน ไม่เปลี่ยนความสนใจไปง่ายง่ายเหมือนการเปลี่ยนช่องโทรทัศน์ กิจกรรมจึงเหมาะกับเด็กที่กำลังเติบโต จะช่วยให้เด็กมีสมาธิดีขึ้นครับ แปด ทำให้สุขภาพแข็งแรง การปลูกต้นไม้ยังเป็นการออกกำลังกายที่ได้เหงื่ออยู่ไม่น้อย การทำให้ร่างกายขยับผลาญแคลอรี่ ไม่ต่างจากการออกกำลังกายเบาๆที่ฟิตเนส ถ้าวันไหนพักผ่อนการออกกำลังกาย ก็ลองทำสวนแทนสิครับ จะทำให้ร่างกายได้ผลาญแคลอรี่ได้อย่างต่อเนื่องครับ การปลูกต้นไม้ช่วยให้สุขภาพดีขึ้นได้ และยังส่งผลดีต่อจิตใจอีกด้วย ใครที่พอมีเวลาว่างปลูกต้นไม้ก็ลองดูนะครับ ชวนลูกหลานและพ่อแม่ของเราปลูกด้วยกันก็ได้ จะได้เป็นกิจกรรมที่ทำร่วมกันในครอบครัว กิจกรรมสนุกๆสามารถสร้างได้ภายในบ้านไม่ต้องออกไปไหนเลยครับ สรุปนะครับ ทำไมคนที่ชอบปลูกต้นไม้จึงมีอารมณ์และสุขภาพจิตดี การทำสวนและทำกิจกรรมอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับธรรมชาติ หรือรู้จักกันในชื่อการทำสวนบำบัด หรือพืชบำบัด ได้นำมาใช้บำบัดทางสุขภาพและจิตใจมาตั้งแต่คริสตศักราช หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ เนื่องจากมีงานวิจัยพบว่าการอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เป็นธรรมชาติทำให้มีการรับรู้ผ่านประสาทสัมผัสทั้งห้าของคนเราชัดเจนขึ้น รู้สึกกลมกลืนกับธรรมชาติ ทำให้เราตื่นตัว สร้างความสดชื่น ผ่อนคลาย รวมถึงมีพลังงานด้านบวกมากยิ่งขึ้น มีความเครียดลดลง ทำให้มีความสงบในจิตใจ และมีความสุขมากยิ่งขึ้นครับ ข้อมูลบางส่วนได้มาจากประสบการณ์จริงของผมครับ รูปที่เห็นอยู่เป็นรูปต้นไม้ของผมที่ผมได้ทำการปลูกจริงๆ และการปลูกต้นไม้เป็นธรรมชาติบำบัด สามารถบำบัดจิตใจ อารมณ์ สมาธิ และทำให้เรามีความคิดมากยิ่งขึ้นครับ แนะนำให้ปลูกไม้บอนไซนะครับ เพราะจะมีความเป็นศิลปะของตัวเอง ขอบคุณครับ กระผมขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณที่ฟังการพรีเซนต์งานของผมจนจบนะครับ นายอนุวัฒน์ บ่มไล่ รหัสนักศึกษา หกศูนย์หนึ่งสองสี่ศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่งห้าศูนย์ คณะวิทยาการจัดการ สาขาธุรกิจเกษตร ขอบคุณครับ